สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนกำลังตกปรอยๆ แต่เนื่องจากว่าพจน์ไม่อยากนั่งคุยในห้อง ตอนนี้อากาศยังพอไหวอยู่นะคะ ก็เลยออกมาตั้งกันกลางสนาม หาแสงธรรมชาตินะคะ จะมาคุยถึง ประสบการณ์ 1 เดือนโดยประมาณนะ ที่ป้าโอ๊ตได้โดรนน้อยมาแล้วก็ทำการฝึกบินว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไม่เก่งนะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ ขอคุยกับทุกๆคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ว่าช่องของป้าโอ๊ตเนี่ยไม่ได้มีเนื้อหาเจาะจง ไม่ใช่พูดเรื่องกล้องเท่านั้น ไม่ใช่พูดเรื่องโดรน ไม่ใช่พูดเรื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น แล้วก็ ไม่ได้พูดแนวเมียฝรั่ง ในขณะที่ป้าโอ๊ตเนี่ยมีสามีเป็นฝรั่งนะคะ แต่โอ๊ตไม่ได้พูดในแนวเมียฝรั่งนะคะ มีวิดีโอที่ทำทั่วๆไปที่ป้าโอ๊ตอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพ อยากจะคุยกับพวกคุณ สิ่งทุกอย่างที่อยากจะเล่าอยากจะบอก แล้วก็เก็บไว้ดูเองด้วยนะคะ ถ้าคุณสนใจคุณก็แวะเวียนไปดูใน playlist นะคะ หลายๆคนที่ติดตามป้าโอ๊ตจาก ในส่วนของการพูดคุยคิดบวกพัฒนาตัวเองตอนนี้นะคะโอ๊ตได้ย้ายช่องนั้นไปอยู่ที่ช่อง Oathka Examine นะคะวิดีโอเก่าๆกำลังโยกย้ายไปแต่ไม่ได้ลบออก แล้วก็จะมีวิดีโอใหม่ๆอยู่ในช่องนั้นจะไม่ใส่ช่องนี้แล้ว ส่วนอื่นๆเรื่องเรียนเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับตัวป้าโอ๊ตเนี่ยแหละทุกสิ่งอย่างไปเที่ยวถ้ามีโอกาสไปกินร้านอาหารถ้ามีโอกาสแต่ไม่ได้กินโชว์นะคุณก็ยังคงเห็นอยู่และกิจกรรมอื่นๆทุกสิ่งอย่างที่ป้าโอ๊ตทำแล้วอยากจะมาให้คุณได้ดูคุณจะได้เห็นนะ อะไรก็ได้นะทุกสิ่งอย่างเลยนะส่วน เรื่องฝึกภาษาอังกฤษเรื่องงานฝีมือและอื่นๆที่เคยทำ ไม่มีในช่องนี้แล้วนะคะใหม่ๆเพราะโอ๊ต ย้ายไปอยู่ที่ช่องที่เป็นเนื้อหานั้นๆคุณก็ไปดูจากช่องอื่นๆที่โอ๊ตคิดว่าคุณคงเห็นในช่องนี้ด้านข้างหรือเข้าไปที่ ในโหมด Channels นะคะคุณก็จะเห็นช่องต่างๆที่โอ๊ตมีอ่ะมาเข้าเรื่องของเราเจ้าโดรนตัวนี้นะคะคือ DJI MAVIC mini ทำไมโบ๊ทถึงตัดสินใจซื้อตัวนี้โบ๊ทใช้เวลาในการหาข้อมูลเกี่ยวกับโดรนเนี่ย ก็ เป็นปีอยู่นะโดรนเขามาตอนไหนโบ๊ทไม่รู้แต่ที่โบ๊ทรู้จักเนี่ยไม่นานประมาณปีที่แล้วนะคะโบ๊ทก็หาข้อมูลถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ แต่จากข้อมูลที่หามาเนี่ยหนึ่ง โป๊ก็กลัวว่าโป๊จะขับไม่ได้ขับโดรนนะไม่เป็น 2 ต้องมีใบอนุญาตในการขับเคลื่อนเป็นเหมือนนักบิน 3 ต้องมีค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนต่างๆเยอะแยะมากมายจนกระทั่งมันมีตัวนี้ออกมาแล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยในกฎหมายการใช้โดรนของอเมริกานะคะน้ำหนักมันอยู่ที่249 กรัมซึ่งเขาทำออกมาเพื่อไม่ต้องลงทะเบียนไง เพราะลงทะเบียนเขาจำกัดอยู่ที่อย่างต่ำ250 กรัมผมก็เลยตัวนี้ถูกใจว่ะแล้วมันก็มีในเรื่องของแล้วจะต้องไปสอบเป็นนักบินก่อนไหมใดๆผมก็หาข้อมูลอ่าน สอบก็ได้ไม่สอบก็ได้คนที่สอบเป็นนักบินเนี่ยที่โอ๊ตจำข้อมูลได้คร่าวๆนะไม่ 100% นะสามารถที่จะเอาวิดีโอจากโดรนเนี่ย ไปขายได้นะคะแต่ขายแบบไหนอะไรไม่รู้นะ ซึ่งในอนาคตป้าโอ๊ตอาจจะอยากไปสอบคือจริงๆในใจอยากสอบแต่ว่าไม่อยากอ่านหนังสือนะตอนนี้ไง ก็อาจจะทำอันนั้นไม่รู้นะคะแล้วราคา ก็รอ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 จนมันได้ราคาที่โอ๊ตพอใจถึงได้ซื้อไงแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้องขออนุมัติจากคนจ่ายเงินโอ๊ตมีทำเล่าไว้ในตอนที่เปิดกล่องนะคะถ้าคุณสนใจว่าเล่าอะไรคุณก็ไปดูแล้วกันนะใครที่ดูแล้วก็คือดูแล้วค่ะที่ยังไม่ดูก็ไปหาดูใน playlist โอ๊ตแยกเอาไว้ที่เป็นการฝึกโดรนโดยเฉพาะเกี่ยวกับโดรนโอ๊ตจะไว้ในนั้นนะคะ ทีนี้ จากประสบการณ์ผู้ใช้เป็นยังไงจะเล่าให้ฟังคือที่ประเทศไทยเนี่ยโอ๊ตยังนึกอยู่ไงว่าถ้าโอ๊ตเอาโดรนเข้าประเทศไทยแล้วโอ๊ตไม่มีใบอนุญาตเงี้ยมันจะได้ไหมแล้วคิดอีกทีนึงมันน่าจะได้แหละเพราะว่าเจ้าโดรนที่โอ๊ตมีอ่ะมันไม่ต้องลงทะเบียนไงอันนั้นเอาไว้อีกทีนึงเพราะยังไม่ได้ไปไทยแต่คนที่อยู่ไทยนะคะโป๊ก็อ่านข้อมูลมาเล็กน้อยว่า โดรนที่ไทยอ่ะถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ติดกล้อง ต้องลงทะเบียนทั้งหมดแล้วในการลงทะเบียนของไทยคือคุณต้องเสียการลงทะเบียนแล้วก็ต้องเสียรายเดือนด้วยอันนี้ไม่รู้ข้อมูลยังไงนะ ที่อ่านมาที่รู้มามันเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ที่อเมริกาเนี่ยก็ตามที่ออกไปนะคะส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พี่โอ๊ตยังไม่ตัดสินใจซื้อตอนแรกๆคือสถานที่ที่จะไปบินเนี่ยตามอุทยานแห่งชาติต่างๆมันบินไม่ได้เอามันบินไม่ได้แล้วเวลาเราอยากไปเที่ยวอ่ะไม่ใช่เราอยากไปเที่ยวเวลาเราไปเที่ยวเราก็อยากจะเอาไปบินไงผมก็ไปหาข้อมูลมาหลังจากที่ซื้อแล้วเขาจะมีกฎหมายบังคับในแต่ละที่แต่ละรัฐเราก็ต้องดูตามนั้นถ้าเป็นอุทยานแห่งชาติเนี่ยไม่ได้แต่ที่มีภาพมาให้โป๊ก็ไม่รู้เขาทำยังไงอะนะโป๊ก็จะทำตามนั้นแหละส่วนในรัฐที่โอ๊ตอยู่คือรัฐเดลาแวร์นะคะดูกฎหมายแล้ว เขาอนุญาตทางเจ้าหน้าที่แหละเขาคือเจ้าหน้าที่อนุญาตให้เอาโดรนบินได้ ในสวนสาธารณะต่างๆในอุทยานรัฐต่างๆบินได้หมดเลยแต่ต้องอยู่ในระดับสายตามองเห็นนะคะแล้วก็ห้ามไปบินตรงที่มีผู้คนเพราะฉะนั้น เมื่อโบ๊ทมีโอกาสได้ไปเพราะตอนนี้โบ๊ทยังไม่อยากไปไงก็ถ้าได้ไปเมื่อไหร่จะเอาไปหัดบินก็จะเอามาให้คุณดูภาพต่างๆนะคะ มาคุยกันดีกว่านะ เจ้าตัวนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันถลอกปอกเปิกไปหมดแล้วนะคะ คุณอยากรู้ว่าป้าโอ๊ตได้อะไรมาบ้าง คุณต้องไปดูตรงคลิปเปิดกล่องแล้วกันนะ อ่ะให้ดู มันถลอกปอกเปิกไปหมดแล้วเนี่ย ใบพัดก็มีสีเขียวมีรอยขีดข่วนนะคะ จากเหตุการณ์แบบไหนไปดูที่โอ๊ตฝึกบินในคลิปที่ครั้งแรกครั้งสองครั้งสามถึงครั้งที่6แล้วนะครั้งที่6แล้วยังไม่หยุดเท่านี้ยังจะมีฝึกบินไปเรื่อยๆนะนี่แหละนะ โปชอบมากเลยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับมือใหม่ที่คุณก็ชื่นชอบเอ้ยภาพจากมุมสูงแล้วคิดเฮ้ยอยากได้สักตัวหนึ่ง ตัวนี้แนะนำเลยนะหนึ่ง มันไม่ต้องลงทะเบียนไงสำหรับคนอยู่อเมริกานะ ถ้าคุณอยู่ประเทศอื่นก่อนที่คุณจะซื้ออ่ะคุณก็ดูกฎหมายข้อบังคับก่อนว่าคุณต้องทำอะไรยังไงแล้วคุณ รับได้ไหมล่ะคุณทำได้ไหมล่ะถ้าคุณทำได้ก็ทำไปนะคะเอาเป็นว่าโบ๊ทไม่พูดถึงเรื่องกฎหมายข้อกำหนด ถ้าคุณสนใจอยากได้โดรนทักตัวหนึ่งโบ๊ทแนะนำตัวนี้นะส่วนฉนวนราคาเท่าไหร่คุณก็ต้องไปเช็คเอาตามราคาของประเทศที่คุณอยู่แล้วกันนะว่าเท่าไหร่แล้วงบแต่ละคนได้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะเอาเป็นว่าแนะนำว่า ตัวนี้เหมาะสำหรับมือใหม่มากแล้วตัวมันเล็กนี่เท่าฝ่ามือเลยแล้วก็เบาไง250กรัม มันก็เบาอันนี้249กรัมคือตามกฎหมายของเดลาแวร์ไม่ใช่ของเดลาแวร์ของอเมริกาไม่ต้องลงทะเบียนนะคะแล้วเวลาใช้ก็ง่าย ง่ายง่ายมากๆ <laughs> แต่ว่ายังสับสนเรื่องควบคุมนี่แหละมันจะมี ปุ่มที่ควบคุมใช่ป่ะเดี๋ยวนะเอาตัว control เวลาเราใช้นะเราก็ต้องดาวน์โหลดแอปเข้าในมือถือเพราะไม่ได้เอามือถือลงมานะคะทุกคน เราต้องดาวน์โหลดแอปในมือถือเราซึ่งแอปที่โบใช้ก็คือ DJI Fly นะคะ โบเข้าใจผิดตอนแรกเพราะโบมีกล้อง DJI Osmo Action คือตัวที่โบใช้อัดอยู่เนี่ยนะ โบนึกว่ามันเป็นแอปตัวเดียวกันแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่อันนี้คือตัวควบคุมมันมีจอยสติ๊กด้วยนะแต่โบไม่ได้ใส่นะ เราต้อง ดาวน์โหลดได้ตัวแอปแล้วเราก็เอามาใส่ไอ้ตัว control ไอ้ตรงนี้นะคะโบมีทำไว้ให้ดูในวิดีโออื่นแล้วนะอันนี้ไม่ทำให้ดูนะมายกเราจะมาคุยกันว่ามันชอบทำไมถึงชอบนะ แล้วก็ ให้มันเชื่อมต่อกันให้มัน connect กันนั่นเองนะคะพอ connect แล้วเนี่ยมันก็จะ control ต้องควบคุมได้ดีซึ่งสิ่งที่โบทยังงงก็คือไอ้ตัวบังคับสองข้างเนี่ย มันจะมีด้านหนึ่งโบทยังไม่รู้ซ้ายขวาโบทจำไม่แม่นนะด้านหนึ่งเนี่ยเวลาเราบังคับเราก็ต้องเอาไอ้ที่เป็นเสาอากาศเนี่ยไว้ข้างหน้าเราแล้วเอาโทรศัพท์ไว้ข้างล่างไว้หาตัวเรานะ ทีนี้มันก็จะเป็นซ้ายกับขวาใช่ป่ะ ไอ้ตัวซ้ายเนี่ยก็จะบังคับ ถ้าโบ๊ทจำไม่ผิดนะโบ๊ทก็ท่องจำเหมือนกันนะ แต่เวลามันบังคับตัวตอนมันบินจริงๆอะงงทุกทียังสับสนไง นึกถึงคนที่ เพิ่งหัดขับรถใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะงงเวลาจะถอยหลังเอ๊ะมันจะหมุนซ้ายมันจะหมุนขวาเหมือนกันอย่างนั้นเลยนะคะโบ๊ทก็มีประสบการณ์ตอนขับรถใหม่ๆ เมื่อโอ้ย20 ปีที่แล้วอ่ะก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คือไอ้ตัวจอยสติ๊กด้านซ้ายนะ โบ๊ทพยายามทบทวนตัวเองนะว่าจำได้ไหม ก็คือบังคับให้มันบินขึ้นกับบินลง คือถ้าพูดผิดนี่แล้วคนที่รู้มาบอกโบ๊ทได้นะโบ๊ทพยายามจะ ทบทวนตัวเองแล้วตัวเองจะได้จำไง บินขึ้นแล้วบินลง กับให้มันหมุนกล้องให้มันหมุนกล้องจะไปทางซ้ายทางขวาได้หมดนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งน่าจะเป็นด้านขวา คือให้มันไปข้างหน้ากับไปข้างหลังแล้วก็ไปซ้ายไปขวา อันนี้ที่โบ๊ทจำอยู่นะ ไม่รู้จำถูกจำผิดนะ แล้วเวลาทิศทางเราดูยังไง คือทิศทางอ่ะ มันก็เป็นซ้ายขวาเหมือนเรา ถ้ามันหันหน้าคือด้านที่มีกล้องนะ ไปเหมือนเราไปด้านเดียวกับเราเนี่ย มันก็จะเป็นซ้ายก็คือซ้ายเรา ขวาก็คือขวาเรา แต่ปัญหาที่โบ๊ทเจอคือที่ทำให้โบ๊ทงง เวลาโบ๊ท ให้มันหันหน้าเข้าหาโบ๊ทนี่ไง แล้วโบ๊ทก็จะควบคุมมัน อันนี้แหละโบ๊ทโคตรงงเลย คือโบ๊ททำตัวเองงงเองไง พอมันหันหน้าเข้าหาเราเนี่ย พอเราบังคับมันไปทางซ้ายของเรา มันก็คือ ไปทางขวา ของเราไง เพราะซ้ายของเรามันก็คือซ้ายของโดรนแล้วโดรนมันหันหน้าเข้าหาเรา มันก็ต้องไปตรงกันข้ามอยู่แล้วไง คือตอนที่เรานึกเป็นทฤษฎีอ่ะ มันนึกได้นะเว้ย แต่ตอนไปบังคับอ่ะ มันงงเว้ย <laughs> มันงง ก็ต้องใช้เวลาในการ ทำความเข้าใจนะ มันท่องอย่างเดียวไม่ได้เลย มันต้องแบบนึกถึงว่ามันอยู่ในใจเลยนะ แล้วไอ้ตรงบังคับหมุนหมุนเหมือนกันนี่แหละ มันก็คือจะมีหมุนซ้ายหมุนขวา คือทิศทางทำให้โบ๊ทนึกถึงตอนที่โบ๊ทสอนมิสเตอร์ถ่ายรูป มิสเตอร์จะงงมาก มิสเตอร์บอกอะไรอ่ะ ตัวเลขน้อย สว่างมาก ตัวเลขมากสว่างน้อยอะไรเงี้ย มิสเตอร์งงง คือใครที่ เพิ่งเรียนถ่ายรูปแล้ว ต้องการรู้ในหมวด M ที่บังคับทุกตัวเลยนะโบ๊ทมีสอนเบื้องต้นมีวิดีโอนะคะ อยู่ในโหมดถ่ายรูปมั้ง หรือ how to อะไรสักอย่างเนี่ยคุณไปหาดูแล้วกันนะ หรือสอบถามส่วนตัวก็ได้นะเพราะสอนได้เบื้องต้นนะ มิสเตอร์เขางงเว้ย ทีนี้ไอ้ตัวกล้องเนี่ยนะ กล้องเนี่ย โป๊ก็เห็นคนอื่นไง เอ๊ะเขาให้มันมองลงยังไงโป๊ก็ไปหาข้อมูลจนรู้ มันก็มีไง มันมีปุ่มบังคับอยู่ด้านหน้านี่ เราก็หมุนหมุนไปสิ ซึ่งอันเนี้ย โป๊ยังจำไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มจะหัดจำเพราะยังจำไอ้ตัว control สองตัวนี้อยู่ไง ก็เลยยังไม่ได้เอาสมองมาจำตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันหมุนไปทางซ้ายหรือทางขวา แล้วมันจะแหงนจะยังไงไม่รู้โป๊ใช้วิธีหมุนหมุนแล้วดูภาพเอาว่า อ๋อ ถ้ามันหมุนไปทางนี้ มันได้ภาพอย่างที่อยากได้ก็คือจบไง แล้ว ไอ้ตัวที่ถ่ายรูปโป๊ดลองถ่ายแล้วมันยังไม่สำเร็จยังไม่ติดเพราะตอนนี้เนี่ยมีปัญหาคือโป๊ดไม่ได้กดใช้อัดวิดีโอตรงนี้สักทีคือเคยใช้ครั้งแรกครั้งเดียวแล้วหลังๆอ่ะโป๊ดจะมากดปุ่มอัดวิดีโอตรงโทรศัพท์มือถือไง ปรากฏว่า พอกดอัดปุ๊บแล้วก็ไปกดยกเลิกแล้วก็ไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตคือไม่ได้นึกเลยมัวแต่นึกถึงการควบคุมแล้ววิดีโอป้าโอ๊ตก็หายไปบ่อยมากเลยนะ บ่อยมากก็ไม่ได้บ่อยเยอะเท่าไหร่มี2ครั้งที่หายไปแต่ครั้งล่าสุดเนี่ย โชคดีไงมีน้องถามว่าอยากดูว่าหน้าจอ ที่โป๊ตควบคุมเนี่ยไอ้ตรงหน้าจอมือถือที่ควบคุมการบินเนี่ยมันเห็นอะไรยังไงโป๊ตก็เลยกดอัดในหน้าจอไง ก็เลยได้ไอ้ตรงที่อัดในหน้าจอแหละมาให้คุณดูกันในครั้งที่6อะนะถ้าไม่งั้นแล้วภาพในโดรนอะไม่มีเลยเพราะว่าโป๊ไปกดอัดแล้วโป๊ก็ยกเลิกมันเฉยเลยเนี่ยทำให้โป๊อะ ต้องระวังและเช็คดีๆในครั้งต่อไปว่าเอ้ยมันอัดอยู่หรือเปล่าคือ โป๊ต้องหัดอ่านตัวสัญลักษณ์ที่หน้าจอไงนะถามว่าโดยรวมแล้วเนี่ย มันยากไหมจริงๆแล้วมันไม่ยากหรอกแต่ มันต้องค่อยๆ ตั้งใจและทำความเข้าใจนะถ้าเป็นคนที่เล่นพวกการขับเครื่องบินอะไรอยู่แล้วอย่างเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายอย่างเงี้ยแต่อย่างป้าโอ๊ตอะ โป๊ตไม่เคยคิดว่าเฮ้ยมันจะขับเข้าใจไหมวะไอ้พวกรถบังคับอะไรอย่างงี้โป๊ตก็แบบไม่ค่อยเข้าใจอะนะเพราะว่า โป๊ตมีความคิดเองว่าเฮ้ยมันจะซ้ายขวามันจะยังไงอะไรประมาณเนี้ยแต่อันเนี้ยคือโป๊ตชอบอะโป๊ตอยากบินได้แล้วมิสเตอร์เขาไม่ได้สนใจเรื่องไอ้ถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวโป๊ตเป็นคนถ่ายรูปเองแล้วไอ้โดรนเนี่ยที่เอามาแล้วก็หัดเพราะมันถ่ายรูปอัดวิดีโอไงมันเป็นสิ่งที่โป๊ชอบไงโป๊ก็ต้องเรียนรู้ไงมีน้องผู้หญิงเขาก็มาคอมเมนต์ว่าเก่งจังเลยที่ทำได้อย่างเงี้ยโป๊ก็บอกว่าไม่เก่งหรอกแต่ที่ทำได้เนี่ยเพราะว่าชอบไง นะคะมาเล่าให้ฟังเผื่อสาวๆนะคะคือผู้ชายเนี่ยคุณมันเป็นของที่คุณถนัดคุณชอบอยู่แล้วคุณเรียนรู้แป๊บเดียวคุณก็ได้แล้วไงแต่อย่างสาวๆอย่างผู้หญิงแบบเราๆเนี่ยนะ ถ้าคุณ อยากได้มุมภาพในวิดีโอของคุณในโดรนเนี้ยแล้วคุณคิดว่า อยากจะได้สักตัวหนึ่งแล้วมันยากไหมอ่ะก็อย่างที่โบ๊ทบอกไปเนี่ยแหละมันไม่ยากถ้าคุณตั้งใจและพยายามเรียนรู้นะตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เลยเหมาะมากในเรื่องของถ่านนะคะถ่านแต่ละก้อนใช้ เวลาในการบินได้30นาทีทุกครั้ง เจ้าโดรนกับตัวควบคุมมันจะเชื่อมกันใช่ไหมล่ะแล้วมันก็จะเตือนว่า เนี่ยถ่านหมดแล้วนะเราต้องเอาลงแล้วนะอย่างนี้คุณก็เตรียมมันเอาลงแต่ว่าโปนะไม่บินไปไหนไกลเพราะมันมีแผนที่ดูนะว่าเราอาจจะไปหลงโดรนเราไปตกตรงไหนอะไรอย่างนี้แต่โปอะเอาปลอดภัยตัวเองไว้ก่อนเพราะโป๊ดูแผนที่ก็ยังไม่เป็นไงแล้วโป๊จะไปตามหาโดรนโป๊เจอได้ไงอะโป๊ดูวิดีโอของฝรั่งคนนึงเขาเป็นเด็กวัยรุ่นนะเขาขับโดรนแล้วโดรนมันไปตกอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเขาใช้เวลาในการ ในการค้นหาแล้วจนเจอเนี่ย6 สัปดาห์ 6 สัปดาห์ก็ประมาณเดือนครึ่งใช่ไหมเขาก็เช็คจากแผนที่ในไอ้เว็บเนี่ยแหละ แล้วเขาก็ได้ อัดไอ้ตัวที่หน้าจอไว้ด้วยไง มันก็เลยมีข้อมูล ตามหาได้ไง นี่แหละมันก็ดีสำหรับไอ้โปรแกรมที่อัดหน้าจอนะ เขาก็ติดต่อไปที่เจ้าของสถานที่เป็นฟาร์มอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วก็ไปหาหากันไม่เจอเขาก็เลยบอกเจ้าของว่าถ้า you เจอเนี่ย you ช่วยโทรติดต่อมาแล้วเขาเจอเว้ยเจ้าของก็แบบติดต่อไปภายใน 6 สัปดาห์โป๊จะไปคอมเมนต์เขาเลยว่า เออโชคดีมากเลยอะ happy ending ไงถ้าเป็น I นี่ I คงแบบเศร้าเลยเพราะ I คงไปตามไม่เป็นไงนะ ก็อื่นๆ ไม่มีอะไรนะคะ นี่แหละจากประสบการณ์ของผู้ใช้นะ ของ มนุษย์ป้า <laughs> ที่ชอบสิ่งพวกนี้นะสำหรับใครที่คิดว่า เอออยากจะได้สักตัวหนึ่งแล้ว มันจะยากไหมมันจะง่ายไหมคุณก็ฟังที่โบ๊ทเล่าแล้ว คุณก็ ไปคิดพิจารณาเอาจากตัวเองเอง แต่สำหรับใครที่คุณมีเพื่อน มีน้องหรือมีสามีหรือมีลูกที่เขา ช่วยคุณตอนที่คุณอัดวิดีโอนะ คุณก็ให้เขาเป็นคนบินให้ก็ได้ไง สบายไงผู้ชายเขาเรียนรู้เก่งเขาจะเข้าใจอะไรพวกนี้ง่ายง่ายกว่าเรานะ แต่ต้องเป็นผู้ชายที่เขาสนใจเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ด้วยนะ อย่างมิสเตอร์อย่างเงี้ยมิสเตอร์เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องโซเชียลทางคอมพิวเตอร์หรือเรื่อง ถ่ายรูป แต่ถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ยเขาชอบเขาเรียนรู้แป๊บเดียวเขาก็เข้าใจแล้วอะแต่ว่า ถามว่า ถ้าเวลาไปเที่ยวกันเงี้ยเขาจะมาแบบบังคับโดรนเพื่อจะอัดวิดีโอตัวป้าโอ๊ตไหมไม่นะเขาไม่ชอบอะแต่ว่าถ้าแบบเออให้เขาอัดบินดูวิวอะไรอย่างเงี้ยเขาคงทำแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะโบก็ต้องฝึกรู้ไว้แล้วโบจะได้บอกเขาว่าเออ อันนี้มันปรับตรงนี้ตรงนี้แต่พอเขารู้ปุ่มไหนทำอะไรเดี๋ยวเขาก็เรียนรู้ของเขาเป็นเร็วนะ โดยทั่วไปแล้วก็คือป้าโอ๊ตเองต้องทำทุกตำแหน่งไงโบก็ต้องเรียนรู้เอาไว้ไงแล้วไอ้ตัวโดรนตัวนี้ก็คือ เป็นของป้าโอ๊ตแต่เงินเขาเพราะเขาไม่ได้เป็นคนอยากได้ไงโบเป็นคนอยากได้แล้วก็ให้เขาบินด้วยเหมือนกับกล้องอะ่ะพอซื้อกล้องมาแล้วมีกล้อง DSLR ราคาแพงๆโบก็ พยายามอย่างยิ่งยวดนะ ใหม่ๆเขาก็ไม่ค่อยจับแหละแบบคือเขาเสียเงินซื้อแพงๆให้โบก็อยากให้เขาได้จับได้ใช้บ้างอะแต่เขาว่ามันยาก จนเมื่อไปเที่ยวที่Lake Tahoe กันแล้วไปซื้อทัวร์ทัวร์ถ่ายรูปวิว แล้วมีไกด์เป็นครูไงไกด์เป็นครู โบก็เลยให้กล้องใหญ่เขาไปแล้วให้เขาไปฟังเรียนรู้คือครูแล้วฝรั่งเขาก็สอนเขาก็เข้าใจกัน เขาก็รู้สึกสนุกนะกับการถ่ายรูปแต่ถามว่าหลังจากทริปนั้นแล้วเนี่ยโบถามเขาว่า you พอจะจำได้ไหมเขาบอกว่ามันก็ต้องทบทวนนะเขาต้องถ่ายรูปอีกแล้วเขาก็ค่อยๆถ่ายไปแต่มีอะไรเขาก็จะถามโบตลอดนะเออโบก็ดีใจอะที่เขารู้สึกสนุกเวลาเขาถ่ายเป็นเขาบังคับเป็นอะแต่เขาไม่ได้ถ่ายบ่อยๆเขาก็ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยโบก็ต้องพยายามบินฝึกบินไปเรื่อยๆอะนะ ก็เท่านี้ไม่มีอะไรอื่นๆแล้วนะ ส่วนเรื่องของคุณภาพของกล่องมันดีไหมยังไงไหม คือบนไม่ใส่ใจตรงนั้นเยอะ เพราะว่าบนมีงบประมาณแค่นี้ แล้วถ้าเกิดมันพัง แต่พยายามจะใช้มันนานๆนะ ถ้ามันพังเร็วๆก็เสียดาย เพราะว่ามันก็แพงอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามันพังโบก็ไม่ซื้อตัวใหญ่ขึ้นก็คงจะซื้อเหมือนเดิมที่มันไม่ต้องลงทะเบียน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคอยตามกฎหมายของโดรนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงด้วยส่วนที่อื่นอย่างที่ไทยอย่างเงี้ย คุณทำอะไรก็ได้จะถ้าคุณมีเงินซื้อตัวใหญ่ก็ซื้อตัวใหญ่ก็ได้เพราะไม่ว่าจะโดรนรุ่นไหนคุณก็ต้องลงทะเบียนถ้ามันมีกล้องใช่ปะล่ะส่วนประเทศอื่นๆก็ตามกฎหมายนั้นๆนะคะ ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าคุณสนใจแล้วก็อยากรู้อะไรสำหรับ มือใหม่ๆที่เพิ่งหัดขับเหมือนกันเนี่ยนะ หรือคุณอยากจะซื้อแต่ยังไม่มั่นใจอะไรอย่างนี้นะ ก็ สอบถามโป๊ตมาได้แล้ว ถ้าโป๊ตฝึกแล้วโป๊ตรู้สึกยังไงมีอะไรยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวโป๊ตจะมาบอกให้คุณนะคะ แล้วก็ ต่อไปอาจจะเป็นพรุ่งนี้ที่โป๊ตตั้งใจไว้แต่ยังไม่ได้ทำคือโป๊ตจะทำวิดีโอพูด ถึงกล้อง Canon EOS 80D ซึ่งโป๊ตเปลี่ยนจาก 60D เป็น 80D แล้วก็ใช้มาได้ น่าจะ เกือบ2 ปีแล้วล่ะคิดว่านะ <laughs> จำไม่ได้วะ นะ ก็จะมาพูดให้ฟังคร่าวๆ แต่บทไม่ได้ใช้บ่อยนะคะ เอาเป็นว่าเท่านี้แหละ ขอบคุณมากเลยนะคะบทเริ่มร้อนเนี่ย แดดส่องนะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน ชอบจริงๆ เลยเอามาบอกให้ฟัง